วันนี้กรุงเทพอากาศดีนะคะ Bangkok very nice weather sunny but cool windy. Wow. ไปซื้อส้มตำกินดีกว่า อากาศดีดี เย็นจ้า เย็นอยู่ในร่มนี้เย็น อันนี้สมมุติว่ามีคนซื้อมาแขวนไว้ให้ <laughs> สมมุติเก่งเนาะ <laughs> ที่หล่นลงข้างล่างบ่ <laughs> โอ้ลมเลย ก่อนกินก็ให้สร้างบรรยากาศแหน่พี่น้อง เนาะ ลีลาหลายเลยนี่ ส้มตำวันนี้เอาเผ็ดนะ น้ำต้องมารอ เปิดเปิดเปิด ยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วยั่วการกินเราต้องทำให้คนอยากแม่นบ่อาหารการกินนี่ เราต้องเฮ็ดให้คนอยากแม่นบ่ มาพี่น้องกระแซะเข้ามา กินแก้ง่วงยามบ่ายจ้ะ คิดจะทำงานใหญ่ต้องกินส้มตำก่อน กินส้มตำน่ะมันจะมีแฮงพี่น้อง กินอย่างอื่นแล้วมันเอออื่นๆอยู่ มันต้องจัดส้มตำเผ็ดๆมันจึงโอเคเนาะ มาลุย ซื้อเขากินยังไม่อยากไปยัง ตับไม้เดียวก็เฟี้ยวได้ อ่ะ ฮะ สิดื่มน้ำได้นี่ดื่มยังไงนี่ มีส้มตำอร่อยๆอยู่ใกล้บ้านนี่ถือว่า เป็นบุญได้ละพี่น้อง จริงๆอะมีสองเจ้าสามเจ้าด้วยพี่น้อง แต่มันจะมีเจ้าแบบ ทรงทรงเมือกเมือกแน่เนี่ยเจ้าสะอาด ทรงเมือกเมือกกันแซ่บแซ่บพี่น้อง มีเพื่อนบอกว่าต้องต้องดูแบบ ผ้าคีริ้วดำๆหน่อยเจ้านั้นน่ะมักทำอร่อยพะนะนัวพะนะ <laughs> อร่อยน้อยหน่อยแต่สะอาดเอาเอาเจ้านั้นดีกว่า <laughs> ของสดใหม่ ทุกอย่าง อืม โอเคโอเคโอเค ไปได้ลาไปก่อนเด้อ แต่พริกพริกพริกกำลังออกออกนี่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยกล้วยเขาอวยมาอ่างกันเนี่ย อาอาชีพอาชีพอวด <laughs> อวดอวดความความ มีน้อย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเยี่ยมชมน่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Have a great January. See you next video. Bye bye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 .